ไปกดแล้วก็ปล่อยแล้ว
อ่าโอเค นี่ถือถือเลยอย่างเดียวนี่กดแล้ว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 
ไม่กลับแม่
อ่าวันนี้
แล้วก็ลูกตาย
แม่ วันนี้วันที่
อาน้ำวันนี้
อ่าสิบสองสิงหา
อย่าพูด
เป็นวันแม่แห่งชาติ ลูกๆก็รักแม่ที่สุดนะคะ แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลูกๆ ยินดีบริการรับใช้นะคะ
อยู่ไปนานๆ
อยู่กับแม่อยู่กับลูกตลอด
เป็นร่มโพล่มไทร
นะคะอย่า
ทุกคน
อย่าเพิ่งไปไหนนะนะคะ อยู่อย่างเงี้ยแหละสนุกดี
วันแม่
นะ แม่นะ
ร้องเพลงสิ
อ่ะ
อันนี้แม่นี้นี่ไอ้ยา
แม่นี้มีบุญคุณ
อ่านใหญ่หลวง
แม่
เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
อะไรที่อยู่เนี่ย
แม่เราเฝ้าโอระเหกล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเหไปจนไกล
เดี๋ยวมาเร็วเดดี้มาด้วย
เมื่อ
เล็กจนโตแม่ถนอมทำนี้ได้ทำนี้ดิ
แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ
เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้แม่แม่ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ขออย่าง
แต่เล็กจนโตแม่ถนอ
ไม่จบ
มันจะไม่จบนะ
แม่บาย
เกิดจาก
รักลูกบางดวงใจ
โต
เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ในนะเพราะค่าน้ำนม
อย่ารีบไปไหวอ้าวอยู่กับลูกนานๆนะแม่นะให้แม่กับทุกคนเลยจ้า
แม่ อย่าไปอย่ารีบไปนะ อยู่นานๆนะ
กราบกราบกราบเดี๋ยวให้แม่กราบกราบ
กราบกราบทวนและกราบทวนทุกจ้า
สวยดี
คณะคณะไว้ให้พี่หน่อย
ด่าหอมนะหอมทุกคนหอมแม่
ไม่ใหญ่
ลุกลุก
โอ้ยหมายน้ำตายจะไหล
จะจมอยู่แล้ว
ไอเดียป่ะ
ลุกลุก อ่ะหอมรักรัก
ยากก็โดนเปลี่ยนขี้เปลี่ยนเยี่ยวโอ้ยเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลดี้หอมเลดี้หอมเลดี้หอมไป
เดี๋ยวไปหอมไม่ใหญ่ที่เขาเรียก
โอ้โอ้โอ้ย
เอาได้ไปด้วย
จ้าปวดคอว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนวดเดี๋ยวนวด
ไม่ใช่จะขยับ
ไม่เป็นไร
เป็ดเป็ดเป็ดสีแดง
ไรร้องไห้แล้ว